สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้องๆ หนูๆ นะคะ ตอนนี้ป้านุชอยู่ที่ เมือง Tenterfield นะคะ อยู่ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลียค่ะ เดี๋ยวป้านุชพาชมรอบๆค่ะ ส่วนมากเมืองนี้นะคะ เขาจะเลี้ยงม้าแข่งค่ะ ธรรมชาติเขาก็ส่วนมากเป็นภูเขาแล้วก็ที่ราบลุ่มค่ะ จะมีทั้งฟาร์ม ม้าแล้วก็ฟาร์มวัวนะคะ Tenterfield ค่ะ อยู่ทางตอนเหนือของรัฐนิวเซาท์เวลส์เลยนะคะ โอ้บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ฝนกำลังตกค่ะ เมืองเก่า ชมเมืองเก่า เมืองนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ลุงเปียวกับป้านุชผ่านมาค่ะ ออกเที่ยวกันอีกแล้วแต่ฝนตกค่ะ ฝนเริ่มจะปรอยๆลงมานะคะ ชมสองข้างทาง และขอพักทานอาหารกลางวันก่อนนะคะ เพื่อนๆ พักทานอาหารกลางวันค่ะ ลุงเปียกำลังเจียวไข่เจียวนะคะ ฝนก็ตกค่ะ
อยากกินไข่เจียวฝนตก
ดูรอบๆบริเวณนะคะ ทานข้าวแล้วเดี๋ยวไปต่อค่ะ ตรงนี้เป็น park ที่ Tenterfield นะคะ สวยงามค่ะ
เราก็ไม่เคยมา
ให้เราได้พักทานข้าวกันที่นี่นะคะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศตอนฝนตกนะคะ แล้วก็มีน่ะลำธารเล็กๆด้วยค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วไปต่อค่ะ วนรอบๆเมืองนะคะ
มีโกด้วยนี่หว่า
อืม มีเพราะเขาเมืองใหญ่อยู่ Tenterfield แต่บ้านเมืองเขาสะอาดดีนะ โรงเรียนศิลปะด้วย เราขับมาเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็พบกับควันหลงของไฟไหม้ป่าค่ะ ซึ่งเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ไหม้เป็นวงกว้างเลยนะคะ ยังเห็นร่องรอยอยู่เลยค่ะ
โอ้ไฟไหม้นะเนี่ย นู้ภูเขาหินสวยแท้เนาะสวยจังเลยค่ะ ขนาดมืดครึ้มนะเนี่ยยังสวยเลยโอ้ไฟไหม้ป่าทั้งนั้นเลยเนี่ยแถวนี้
ไม่ต้องไปแถวบ้านรอบหรอกแต่นี่ก็ยังไหม้เละเลย ดูสิ
อือหือไฟไหม้ป่า ทั้งนั้นเลยอ่ะ ดูนะคะไฟไหม้ป่า เพราะว่าช่วงที่แล้วมาร้อนมาก ถ่ายให้ชมหน่อย ดูสิคะโขดหิน ที่เนี่ยหน้าร้อนแล้วก็ต้องระวังเลยค่ะ ไฟไหม้ป่า เพราะว่าเป็นต้นยูคาลิปตัส พวกกำทีทั้งนั้นเพราะจะมีน้ำมัน พอเกิดฝนตกฟ้าผ่า ไฟก็ไหม้ป่า อู้ เป็นวงกว้างเลยเนี่ย โอ้โห บ้านนั้นน่ากลัวเนาะ อยู่หลังโดดๆไฟไหม้ด้วย อืม อันนี้คือไฟไหม้เมื่อ สองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เขาเพิ่งดับได้ ดูสิคะเพื่อนๆ
Thank you for watching and ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม pia nuch Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ